นี่เป็นวิถีชีวิต
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ของ
คนเลาะฮิมครับพี่น้อง วันนี้คนเลาะฮิมพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดลอบตั้งครับพี่น้อง ลอบตั้งใส่ในน้ำสงครามนี่แหละครับ ผมลงคลิปไปแล้ว2คลิปครับคือ การยามครับพี่น้องที่ลงไปอันนี้มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับกลัวจะได้เป็นหน่วยลอบครับ อันนี้เขาเอื้นลอบตั้งครับพี่น้อง ผมก็เห็นแต่เพื่อนเฮ็ดลอบ ดัก ปลาข้อดักปลาช่อนครับอันนี้ลอบตั้งนี่ เข้าคู่ปลาครับพี่น้อง อันนี้เครือไม้ครับพี่น้องต้องได้คดเครือไม้ก่อนครับ
ใช้งบประมาณเข้าไป ใช้งบประมาณเข้าไปประมาณหลัง300-400ก็ว่าไป
ครับวิธีการเฮ็ดก็ต้องคดเครือไม้ เฮ็ดเป็นกลุ่มครับเป็นกลุ่มวงกลมครับพี่น้อง กลุ่มวงกลมแล้วก็ เอา เหลาไม้ให้เป็นแท่งครับให้เป็นดิ้วมาตีอ้อม ไอ้กรงไม้ครับพี่น้องลักษณะนี้แหละครับ อันนี้คือทาง งาทางปาก ปลาเข้าครับพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็สิมา เข้างามาใส่งาครับคือ อันนี้คือเข้างาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ผม
เพิ่นก็ใช้ด่างแดงครับขนาด3เซน3เซนครึ่งครับพี่น้องประมาณนี้3เซนถึง3เซนครึ่งครับ วิธีการเฮ็ดเพิ่น ก็ตีไม้เป็น กากบาทครับรูป ลักษณะ ทางป่าเข้าไปครับพี่น้อง ใส่ได้ทั้งน้ำนิ่งและก็น้ำไหลส่วนมากสีนิยมใส่น้ำไหลครับพี่น้อง ใส่ แม่น้ำมองใดมันไหลเอาลอบตั้งนี่ไปใส่นี่ โอ้ปลานางครับปลานางปลา กดปลายังเข้าเบิดทุกปลาครับพี่น้อง ทางในบ่มีเหยื่อครับดัก ทาง
บ่ต้องใช้เหยื่อ
ปลาไปครับพี่น้องอันนี้
ลงทุนแต่
วิธีการ เข้างา ลอบครับพี่น้อง ลอบนี้เอ็ดเทื่อหนึ่งแล้วก็ที่อยู่ได้ประมาณสัก 3-4 ปีครับ
แต่ก็ใช้เงินทุ่มหลาย
ถ้าใส่เหล็กบ่ได้ครับพี่น้องใส่เหล็กมันสนิมกินครับ
ปลามันก็บ่เข้า
ปลาก็บ่เข้าครับพี่น้อง
มันบ่คือธรรมชาติบ่เพิ่น
วิธีการเข้าง่าลอบครับ ส่วนว่าใส่จังใดหรือยามจังใดผมลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับคลิปก่อนหน้านี้ครับพี่น้องไปติดตามเบิ่งได้เลย ครับ ในช่องคนเลาะฮิมเด้อพี่น้องไป เบิ่งเลยวิธีการยามวิธีการใส่ครับ หลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอาดางมา หุ้มทางนอกเรียบร้อยแล้วครับ ลักษณะมันสิเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง
บากอยากกินปลา ว่าความเว้าเพิ่นก็
พี่น้องท่านใดที่ อยู่ติดกับแม่น้ำใหญ่ลองเฮ็ดลองใส่ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องจะติดใจเลยล่ะครับ ปลาตัวใหญ่ๆก็เข้าครับพี่น้อง ปลาขาวปลา นาง เข้าเบิดคู่ป่าครับ แต่ตัวใหญ่เข้าครับ มันมีกำลังหลายมันก็บ่อยากอยู่ครับพี่น้องมัน ด่างมันเอ็นน้อยครับ มันก็ขาด ทะลุไปครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือหาปลาครับ ของคน นี่แหละครับของคนเลาะฮิมนี่แหละครับ ว่าคนเลาะฮิมมันอยู่ใกล้น้ำครับอยู่ใกล้น้ำสงครามก็ต้องมีเครื่องมือหาปลา อันนี้เป็นบ้านของอาครับ เพิ่งก็เฮ็ดไว้หลายหลังอยู่เพิ่งกำลัง เตรียมเฮ็ด หลายหลังอยู่ครับ10 กว่าหลังครับพี่น้อง ว่า สนใจอยาก โอ้อยากได้เด้เนาะแต่มันอันนั้นบ่ได้ครับมันหลังใหญ่ครับพี่น้องมันพับไปส่งให้บ่ได้ผู้ใดสนใจอยากได้นะต้องเบิ่งวิธีการ ที่คนเลาะฮิมอธิบายมาเนี่ยแหละครับกับคร่าวๆพอสิได้พอสิเปลี่ยนอยู่ดอกครับผมว่า